oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เป็นข่าวดังกรณีของผู้สื่อข่าวได้รับร้องเรียนจากครอบครัวอดีตเณรว่าถูกรองเจ้าอาวาสแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี ข่มขืนอนาจารแล้วยังพาเณรอีกรูปหนึ่งเนี่ยรวมทั้งผู้หญิงวัย16เนี่ย
อืม
อีกคนเนี่ยมาร่วมสวิงกิ้ง
อื้อฮือ
โอ้ย
พระ มาร่วมสวิงกิ้ง แล้วก็ขู่เด็กว่าถ้าเอาเรื่องดังกล่าวไปบอกใคร จะให้พวกเนี่ยยิงทิ้งซะ
อืม
ย้อนกลับไป สามเณรเราขอใช้ชื่อสามเณรไม่พูดชื่อไม่ต้องมีชื่อสมมุติ
อืม
สามเณรคนนึงอายุเพิ่ง
ครับ
14ถูกพระประหลัดแมนข่มขืนอนาจาร
อืม
บอกกับตำรวจกับแม่ว่าตัวเองเนี่ยบวชเณรที่วัดดังกล่าวเดือนพฤศจิกายน 2564 บวชได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพระรูปดังกล่าวก็เรียกตัวเองเนี่ยเข้าไปในกุฏิมาบีบนวดให้หน่อย
อืม
เออ
มาบีบนวดหน่อยนะระหว่างที่บีบนวดปุ๊บก็เริ่มเล่าเรื่องอนาจารลามกอนาจารให้ตัวเองฟัง
อืม
ก่อนที่จะมาเริ่มจับอวัยวะเพศของตัวเอง
อ่า
โอ้โฮ
แล้วบอกว่าอยู่เฉยๆจะทำให้
อื้อฮือ
อุ๊ย
จากนั้นก็ใช้ปากล่วงเกิน
อื้อฮือ
หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็เรียกให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปหาทุกอาทิตย์เลยฮะ
ครับ
อืม
ซึ่งถ้าตัวเองไม่ไปเขาก็จะทำร้ายตัวเองด้วยการ ต่อยมาให้แบบว่าจะครั้งแบบว่าต่อมาให้ตัวเองมีเพศสัมพันธ์ด้วยอ่ะ
โอ
อืม้
เอาง่ายๆถูกโดยทำอย่างนั้นประมาณ10
ก็ข่มขืนอะ
ครั้งฮะ
อื้อฮือ
โอ้โห
ทุกครั้งจะไม่เคยสวมถุงยางอนามัยเลย
โอ้โฮ
อืม
แล้วเขาก็ให้เป็นบางครั้งบางทีก็300 500แล้วแต่จะให้เงินเขาว่าอย่างนั้น และที่ทนไม่ไหวเลยคือ ให้ตัวเองไปสวิงพระนะให้เนี่ยไปสวิงกิ้งแบบ3 คน รวมกับเณรที่วัดนะ เณรอายุ15 แล้วก็ตัวพระประหลัดคือเด็ก14
ยังเด็กอยู่เลยอะ โอ้
15จับให้ไปสวิงกิ้งกันเนี่ย4 ครั้ง
โอ้โฮ
และที่หนักไปกว่านั้น ยังให้ตัวเองไปสวิงกิ้งแบบ4 คน
โอ้โฮ
ไปเอาเด็กผู้หญิงมาด้วย
โอ้ตาย
เด็กผู้หญิงอายุ16 5 ครั้งฮะ
โอ้โฮ
อืม
พระประหลัดเนี่ยยังบอกว่าตัวเองว่าแม่ เคยมีเพศสัมพันธ์กับเด็กผู้หญิงคนนั้นตั้งแต่อายุ 12จนกระทั่งตอนนี้อายุเขา16แล้วพูดโชว์ใหญ่ว่าแม่คนเนี้ยเคยมีอะไรกับอาตมาตั้งแต่อายุ12จน
โอ้โฮ
อืม
ตอนนี้อายุ16แล้ว ยังคุยว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเขาจะให้พรรคพวกเนี่ยมายิงทิ้งซะ
อืม
เออ
เด็กอายุ10 กว่าขวบต้นๆ
อืมเขาก็ต้องกลัว
ก็กลัวสิ
ก็กลัวสิ
อยู่แล้วเออ
ในที่สุดตัวเณรเองก็ลาสิกขาเนื่องจากทนไม่ไหวแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะอะไรเพราะกลัวพระรูปดังกล่าวเนี่ย ตัวเองก็จะลาสิกขาเพราะพระรูปดังกล่าวเนี่ยได้เอาโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยไปลบข้อความทิ้งทั้งหมดเลย
เออ
และที่ตัวเองเนี่ยไม่สบายใจก็คือเรื่องของโรคติดต่อ
ค่ะ
เพราะถ้ามั่วอย่างเงี้ยโอกาสที่โรคติดต่อมันจะเยอะ
นั่นน่ะสิมันโอกาสโรคติดต่อเพราะเขาไม่ป้องกันน่ะ
ไม่ป้องกัน
ถูก
เออ
ตัวเองจึงตัดสินใจนำเรื่องดังกล่าวไปบอกเอาละคนที่น่าจะบอกสุดคือแม่ก็เลยเอาเรื่องเนี่ยไปเล่าให้แม่ฟัง
ค่ะ
โอ้โฮจากนั้นนะครับผู้เป็นแม่นะครับก็แน่นอนนะครับลูกเล่าให้ฟังแบบนี้ก็ต้อง ใจเสียใจสลายเป็นธรรมดานะฮะ พอแม่ได้รับฟังเนี่ยก็ต้องทำใจรับฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกชายเนี่ยแน่นอนทนไม่ไหวนะครับหลังมาร้องไห้ฟูมฟายก่อนที่จะ วิ่งออกไปนั่งร้องไห้หน้าโรงพักนะครับแล้วก็ตะโกนว่าทำไมเขาต้องทำกับลูกแม่แบบนี้ลูกแม่ไปทำอะไรให้เขาซึ่งตนเนี่ยก็ได้เห็นว่าน่าสงสารมากๆแม่ของอดีตเณรเนี่ยเปิดใจว่ายอมรับว่าตัวเองตกใจแทบช็อกเนื่องจากเขาเป็นพระนักปฏิบัติ
นี่ไง
เป็นที่รักที่เคารพนับถือของชาวบ้านแถวนั้น ก่อนหน้านี้พระเนี่ยจะชอบมาถามตัวเองว่าลูกชายตัวเองได้เล่าอะไรให้ฟังหรือไม่ก็ไม่รู้ว่าเขามาถามคุณแม่แบบนั้นทำไมนะครับคุณแม่เนี่ยเคยขอลูกไว้แล้วว่า บวชต่อนะอยากให้ลูกบวชต่อแต่ลูกเขาไม่ฟังเขาบอกว่าเขานี่อยากจะสึกอย่างเดียวเลยเขาไม่อยากอยู่วัดดังกล่าวแล้ววันนี้เนี่ยพอแม่รู้ความจริงทั้งหมดเนี่ยก็เลยพาลูกชายมาแจ้งความครับผม
อ่ะฟังฝั่งเณรไปแล้วเรียบร้อยนะคะ มาฟังฝั่งพระประหลัดบ้างนะคะ พระประหลัดตีนะคะผู้ถูกกล่าวหาเปิดใจเรื่องนี้นะคุณผู้ชมค่ะ ขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยว่าไม่เป็นความจริงนะคะคิดว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องของการเมืองของสงฆ์ระหว่างตัวเองกับพระอีกรูปหนึ่งที่เป็นพระสงฆ์ผู้ที่มีเบื้องหลังเขาให้เด็กเนี่ยกุเรื่องขึ้นมาเพื่อจะทำร้ายดิสเครดิตพระประหลัดตีอีกทีหนึ่งค่ะ
ซึ่งพระเขาบอกว่าอดีตเณรเนี่ยนะอดีตเณรเนี่ยลาสิกขานั้นอ่ะเพราะเขามีพฤติกรรมเสพยา
อืม
อ้าว
อืม
อ้าวกลายเป็นเด็กติดยา
13 14จะไปติดยายังไงอ่ะ
สติไม่ดี ชอบพูดไปเรื่อยแต่เด็ก10 ขวบเดี๋ยวนี้เด็ก10 ขวบติดยาแล้ว
อืม
ยาบ้า อ้างว่าไปเคยมีอะไรกับโยมผู้หญิงคนนั้นบ้างคนนี้บ้างจึงให้เขาลาสิกขาเนี่ยแหละ
ค่ะ
จึงทำให้แม่ของเขาเนี่ยไม่พอใจ แล้วก็ใส่ร้ายส่วนที่บอกว่ามีผู้หญิงมามีเพศสัมพันธ์ด้วยนั้นไม่จริงแต่ยอมรับว่ามีโยมผู้หญิงมาขอยืมเงินมีตัวเองมีบ้าง
ทีนี้ทีมข่าวอมรินทร์นะครับต้องขอขอบคุณนะครับได้รับแชทที่พระประหลัดเนี่ยส่งข้อความไปหาเณรผู้เสียหายนะครับลักษณะแชทเนี่ยประมาณว่าให้มาหาที่กุฏิสิมาหาหน่อยตอนนี้อยู่กุฏินะอยู่ถึงไหนแล้วล่ะทำไมช้าจังมาคนเดียวนะมามีเรื่องลับๆมีความลับนะก็ต้องติดตามต่อว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรครับผม
อืม
เอาละ วันพระเราก็ต้องอ่านอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ต้องติดตามกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปแล้วกัน
ช่วยกำจัดพระไม่ดีออกจากสังคมไทยให้
ค่ะ
เนาะ
ได้
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้